สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมรายการคุณนายจ่ายตลาดทุกท่านนะครับ ผมกลับมาเจอกับเราอีกหนึ่งครั้งนะเวลาใหม่นะครับผมทุกวันพุธ
ค่ะ
9:20 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี
ค่ะ
HD ช่อง 34 นั่นเองฮะและวันนี้นะครับผมกับคุณนายนะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองครับ
ค่ะ
เขตขอแนะนำคุณนายอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณนายชุลีอัศวพิชยนต์นะครับภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิจิตรสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ คุณนายครับสัปดาห์นี้พิเศษมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าให้เขตมาที่นี่เลยบึงสีไฟเพราะอะไรครับ
ค่ะ คือมันมีสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจในบึงสีไฟเยอะแยะเลย
อ๋อ ครับ
มีทั้งบ่อจระเข้
หุย
มีนกกระจอกเทศแล้วก็จะมีบริเวณที่ให้ออกกำลังกายในนี้ด้วย
ครับ โอ
เดี๋ยวถ้าเกิดน้องเขตอยากรู้อะไรเดี๋ยวพี่จะขอเชิญท่านนายก
้ ครับ
เทศบาลเมืองพิจิตรมาแนะนำและมาพาเที่ยวค่ะ
ดีเลยครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกเลยครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับโอ
สวัสดีครับ
ท่านนายกสวัสดี
้ขอบพระคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
มากๆเลยนะฮะท่านนายกแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับครับ ครับ ผมดร.สุรพลเจียวตระกูลครับ นายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรครับ จังหวัดพิจิตรเมืองเล็กๆนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
น่ารัก แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับ
นี่เดินเข้าบึงสีไฟมาสะดุดตามาก
ครับ
จระเข้ยักษ์ใหญ่ยาวแบบนี้นะฮะเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าพูดถึงจังหวัดพิจิตรนะครับจังหวัดพิจิตรสัญลักษณ์หลักคือพญาชาละวันครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ข้างหลังนะครับเป็นตัวแทนของชาวพิจิตรใช่ยินดี
ครับ
ใช่
ต้อนรับทุกท่านนะครับ ท่านมาจังหวัดพิจิตรนะครับ ถ้าท่านไม่เห็นพญาชาละวันถือว่าท่านไม่มาพิจิตรครับ
อ๋อ
ตรงพญาชาละวันนะครับ นอกจากจะมีรูปร่างใหญ่โต
ใช่
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แถมข้างในเนี่ยนะครับยังใช้ประโยชน์ได้โดยเรามีห้องประชุมนะครับขนาด 20-30 ที่นั่งนะครับ จะเป็นห้องประชุมอีกห้องหนึ่งนะครับที่เป็น
ครับ
unseen ของจังหวัดพิจิตร เชื่อว่าหลาย
อ๋อ
ๆ ท่านนะครับไม่ได้รู้จักเรื่องตรงนี้มาก่อนครับ ก็วันนี้เนี่ยอยากบอกนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนะครับไม่ใช่เรื่องจกตานะครับ เป็นเรื่องจริงภาพจริงเสียงจริงครับจากชาวจังหวัดพิจิตรครับ
นี่ แล้ววันนี้บึงสีไฟครับท่านนายกเทศครับมีอะไรให้เราแบบว่าให้พาเขตไปชมไปเที่ยวบ้างครับ
ครับตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
ครับผม
นะครับ ถือว่าเป็นความกรุณานะครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่เลือกพิจิตรเป็นหนึ่งใน 12 สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ
โอ
ทั่วป้ระเทศนะครับ มีแค่ 12 สวน
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านมาที่พิจิตรนะครับ ท่านก็จะได้เห็น 12 สวนทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมาพิจิตรที่เดียวคุ้มค่าครับ
คุ้มค่านะฮะ
ค่ะ
นะครับ ท่านมานะครับ ท่านปลอดภัยครับ เพราะเรามีจุด SOS มีกล้องวงจรปิด มีเสียงตามสาย เรามี Wi-Fi บริการให้ฟรีครับ อันนี้เป็นบริการเสริมที่ให้ แต่ละเดือนนะครับเราจะมีการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนครับ
ครับ
อยากให้เห็นวิถีชีวิตของคนพิจิตร นอกจากมีพญาชาละวัน
เดี๋ยว มีอะไรให้ชมไหมครับท่าน
มีศาลากลางน้ำครับ
ศาลากลางน้ำ
แล้วก็ต่อไปจะเป็นบ่อจระเข้
อย่าบอกนะว่าตรงนี้เราสามารถไปดูจระเข้ได้ด้วย
ไปดูจระเข้ได้ครับ จะไปให้อาหารถึงปากจระเข้ก็ได้นะครับ
โอ้ ยอันนั้นเกรงว่าจะไปเป็นอาหารของเขาด้วยนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราให้ท่านนายกเทศนะครับพาไปชมบรรยากาศของบึงสีไฟกันครับ
ที่ของท่านเอง ได้ครับ
ไป
เรากำลังจะข้ามไปศาลากลางน้ำบึงสีไฟครับ
ครับ ครับผม
ด้านข้างสองข้างที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นรูปปั้นพญาชลวันครับอีกฝั่ง
ใช่
อืม
หนึ่งก็จะเป็นรูปตอนที่ท่านอยู่ในถ้ำทองนะครับ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูปตอนที่ท่านออกจากถ้ำทองนะครับเรื่องราวของพญาชลวันก็ยังเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิจิตร
อืม ครับ อันนู้นที่เป็นอันนู้นเป็น
เป็นศาลาเป็นอาคารอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำของจังหวัดพิจิตรครับก็จะเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดที่อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยครับ
อ๋ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ อ๋อคือจะเป็นแบบตู้ปลาตู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นตู้ปลา
ใช่ใช่
อ
ครับก็จะแสืดงให้เห็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพิจิตรจะได้เห็นว่าจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับมีปลาอะไรบ้าง
ม ครับ อืม
ที่มี
ครับ
ที่เป็นปลาน้ำจืดนะครับ
น้ำพุ
ตรงนี้เราอยู่กลางบ่อจระเข้ครับจระเข้ที่นี่นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบ100
ผม อืม
ตัวครับเป็นจระเข้พันธุ์น้ำจืดครับ
ครับ อืม
แล้วก็สำหรับประชาชนที่มาเที่ยวนะครับสามารถนำโครงไก่มาให้
นะฮะ อืม
เขาได้ให้เป็นอาหารนะครับ
ได้ ครับ
ถ้าไม่มีนะครับด้านหน้าตอนเช้าเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เอามาให้นะครับท่านสามารถ
อา ขอได้เลยอ๋อร่วมบริจาคแบบว่าร่วมบริจาคแบบ
ร่วมบริจาคมาร่วมบริจาคนะครับเพื่
เออเป็นไง
อาหาร
อดูแลจระเข้นะครับเพื่อดูแลพญาชาละวันของเราครับฝากนักท่องเที่ยวนะครับถ้ามาเที่ยวที่นี่นะครับขอความกรุณาครับอย่าโยนขวดน้ำลงไปนะครับอย่าขว้างหินใส่จระเข้ครับจะทำให้น้องเขาดุมากขึ้นครับ
อืม ครับ ครับ สิ่งที่ดีคือเรามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็รักษาความสะอาดแล้วก็สามารถให้อาหารได้แต่ทางที่ดีนะครับสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านนายกเทศมากเลยนะครับขอบคุณนะคร
ได้ครับ
ขอบพระคุณมากัค่ะท่านนายก
บ นะครับผม